บอกแม่สิ
ว่า
เราเล่นเรื่องที่สองแล้วนะ
อ่าฮะ
แม่เขารู้เรื่องไหมเนี่ย
ที่เราเล่นเรื่องที่สองเพราะว่าเราไม่เคยแสดงยันสว่าง
ถูกต้อง
อ่าฮะเราก็ต้องเอาเรื่องสองเรื่องมารวมกันนะแม่นะ
ครับผมดูกัน
ยังไงก็อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจกันนะ
ครับผม
อ่าฮะเพราะว่าเราไม่เคยเลยที่จะแบบเล่นหาสว่างอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้องนี่คืนแรกเลย
เพราะ อ่าเพราะเนื้อเรื่องเราเราไม่ไม่สามารถจะขยายได้ยาวได้ขนาดนั้นเลยเราเอาสองเรื่องมารวมกันถ้าใครดูจนจบสองเรื่องนะ
ครับ ใช่ ทำไมพี่
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเชียว
คุ้มมากเลย
ครับผม
นะฮะ
ครับวันนี้หานฤพลมาได้ดูถึงสองเรื่อง
เฮ้ย มึงให้
ใช่
แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยในช่วงแรกครับ
รางวัลที่
ใช่อ่าฮะ อย่างนั้นนะใคร เอางี้ดีกว่าไม่ต้อง ถ้าใครดูยันเลิกนะยันฟ้าสางนะ
ทำไมพี่
เอาไปเลย คนละล้าน
เฮ้ย ไอ้เมิร์ฟ
ขอให้
ไอ้เมิร์ฟ
ให้ถูกหวยคนละล้าน
เฮ้ย มันเยอะไปตั้งล้านเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงให้เขาได้ไปยังไงเนี่ย
มันเป็นเรื่องสมมุติก็ให้เขาเถอะ เอาไปเลยพี่สิบล้านเอา
ไอ้เมิร์ฟมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยสิบล้านมันเยอะไป
เอาไปเลยสิบล้าน
เฮ้ยสิบล้านเยอะไป
มันเป็นเรื่องสมมุติมึงให้เขาเถอะสิบ
ไม่เอาสิบล้านไม่เอา
ผมให้ไปเลยร้อยล้าน
ไอ้เมิร์ฟกูบอกว่าไม่ให้มันเยอะ
มันเป็นเรื่องสมมุติ
มันเยอะไป
พันล้าน
เฮ้ยไอ้เมิร์ฟมันเยอะไป
แม่ไม่ต้องเอาแล้วไอ้เฮียนี่เขาไม่ให้
มันเยอะไป